สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ้งอิงนะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนที่น่ารัก ในที่สุดก็รู้แล้วครับเข้า ทีมงานไม้ล้อมมาขึ้นไม้นะครับ ตอนคลิปแรกลุงเดียพาเด็กๆมาดูนะครับนึกว่าเขาทำไรกัน นี่ สุดท้ายแล้วก็เข้ามายกก้อนกับนดครับผมรอมีออเดอร์มีเจ้าของไม่แล้วครับผม พร้อมที่จะรับน้องไปดูแลต่อ ว่า วันนี้ได้ฤกษ์ได้ชัยแล้วนะครับผมคุณปู จะเดินทางไกล แล้วก็คุณปูไปอยู่ในที่ดีๆที่มีความสุขครับผม เราโทนก็ได้มาจุดธูปบอกกล่าวแล้วนะครับผม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาเทพารักษ์ทั้งหลายนะครับที่ดูแลอยู่ที่นี่ เราโทนก็ได้บอกกล่าวแล้วนะครับเจ้าที่เจ้าทางเลยนะครับผม ว่าคุณปู คุณปูอยู่สบายแน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ อ๋อนี่ลุงเดียมาดูนะครับเขา อ๋อ อ๋อราก รากที่ยึดไว้ก็คือเอาออกนะ เข้าใจเข้าใจเผื่อผมไปทำบ้าง <laughs> ครับ ดู ดูเทคนิคไว้ <laughs> เดี๋ยวต้องไปหัดกับต้นมะม่วงก่อน <laughs> อ๋อแบบนี้เองกับเทคนิคก็
แอดดีๆเลยโยมแต่ยัน
อืม
แอดดีๆเลยโยมไอ้แกเลยไป
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ได้ฤกษ์นะครับ ได้ฤกษ์แล้ว ฤกษ์ดีด้วย นี่ครับดูครับ เอฟ ซี ต้นใหญ่ไหมใหญ่ ดูสิครับต้องใช้รถเครนนะครับผม รถเครนรับได้ประมาณ ยี่สิบ แต่สิบกว่าๆนี่บายๆกับจิบๆแต่ยี่สิบถือว่ายังแบกน้ำหนักได้ครับ แต่ยี่สิบยี่สิบขึ้นน้อยๆนี่ก็ต้องดูสภาพพื้นที่ครับผม อ่านี่ลูกแกนะครับผม วันก่อนที่ลงคลิปไปนะครับเสื้อดำนี่ก็เป็นผู้ใหญ่แทนแกนะครับลูกแก ลูกชายเนาะ งานไม้ล้อมครับทีมงานไม้ล้อม เป็นไงนึกว่าติดลมไหนแกว่าติดลม อ๋อจิบจิบ ไม่ได้ติดครับผม ไฮโดรลิก เอาแล้วครับ นี่ รากที่เขายึดไว้นะครับสี่ด้านห้าด้านนะครับยึดไว้ก็ก็เหลืออ่าตัดออกนะครับผม ที่ก็จะยกไปตั้งแตนตั้งตั้งแป้นเลยครับทีนี้ นี่ก็เรียกว่าเล่นกล้องโบราณครับกล้องคลาสสิกกล้องโบราณ ที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้มีคุณค่าขึ้นมาครับผม โดยไม่ได้มีการปรุงแต่งนะครับผมนี่ธรรมชาติล้วนๆ ก็อยู่ที่มุมมองของคนนะครับผมบางคนก็ชอบแบบนี้แต่บางคนก็ชอบแบบ แบบแบบไม่อะครับผม พอ พอแบบไม่นะครับมันอยู่ที่คนชอบแต่ถ้าคนเล่นกล้องแบบนี้เขาก็จะชอบแบบนี้ กล้องแบบนี้หายากครับผมธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมา ไม่ได้มีการปรุงแต่ง ธรรมชาติล้วนๆนี่คือ สิ่งมีค่าที่ธรรมชาติมอบให้กับบางคนก็เห็นคุณค่าบางคนก็ไม่เห็นสมัยก่อนจะไม่เห็นคุณค่าครับผมแต่สมัยนี้คน ที่เขาชอบก็เขาจะเห็นคุณค่าครับ ไม่ว่าต้นไม้หรือ รถ หรืออะไรก็แล้วแต่ครับผม ปลาเกลืองหรือเป็นกล้องโบราณนะครับ หม้อไอ้จาม กะละมังไรหม้อไอ้จามให้สมัยโบราณได้ก็คือเนี้ยจะประมาณนี้คล้ายๆกันครับผม อยู่ที่ความชอบของคนนะครับ บางคนว่า ต้นไม้อะไรซื้อไปเป็นหมื่นเป็นแสน ไม่จ่ายนะครับเขาเห็นคุณค่านะครับผมเขาเห็นความสวยงามความความคลาสสิก ความเป็นธรรมชาติ ก็อยู่ที่คนชอบนะครับอันนี้ ชอบทีหนึ่งแล้วก็จะเป็นคนที่ว่ามีอันจะกินนิดนึงครับ <laughs> ไม่ได้ชอบอย่างเดียวนะ เพราะกล้องมันนี้มัน มีราคาครับ ดูครับ เอฟ ซี ต้นใหญ่ไม่ใหญ่คิดดูเอาเองครับจ่ายเครนกี่ตันครับมายก แล้วก็นู่นครับผม บรรทุกกับ <laughs> เทรลเลอร์นะครับที่วันก่อนปานางตามลุงเดีย ว่ารถที่ใหญ่กว่ารถสิบล้อน่ะเขาเรียกว่าอะไรอะเธอวะ <laughs> ทีนี้ลุงเดียก็เลยแกล้งไปว่า สิบแปดล้อ สิบหกล้อ <laughs> เธอนับล้อสิ <laughs> ถึงปานางก็ไม่ใจรู้ที่ครับผม ว่าเขาเรียกไปเลย <laughs> กำกำนะครับ เอฟ ซี ไอ้เมื่อเรานี่เราดูกับนะเราอยู่เราทำงานอยู่นะครับเกี่ยวกับกล้องมันนี้นะครับ แต้วหลัดกระบังหรือว่าแต้วเล่มกระบังนะครับผมเราก็รู้ว่าเออนี่คือรถเทรลเลอร์ <laughs> อันนี้คือรถเครน <laughs> ตัวนี้คือรถเทรลเลอร์ <laughs> รถเทรลเลอร์นี่ก็คือประเภทที่ว่าตุกตู้นะครับตุกตู้คอนเทนเนอร์ตุกอะไรพวกนี้แหละครับผมนะ <laughs> ถ้าแต้วหลัดกระบังหรือว่าแต้ว เล่มจะบังอะไรมันจะมีมากับแต้วชลบุรีแต้วนู่นนะ <laughs> ลุงเดียยังกำปานาง ลุงเดียยอกปานางว่ากาถ้ามากว่าสิบล้อก็สิบแปดล้อเลย รถปวงเลย <laughs> เตือนนับล้อแต่ อันไส้ที่ยกในแน่นอนจริงครับผมรับน้ำหนักได้ไล่สิบตันเลยเลือดเชื่อครับผมไส้ อืม ก็ แก่ใจให้นิดนึงครับผมว่าคุณปู่เคยอยู่ตรงนี้มานาน แต่ก็ดีใจครับที่คุณปู่ได้ผู้ดูแลไม่ตีตีกว่านี้ที่เห็นคุณค่านะครับผม นี่ก็เรียกคนเห็นคุณค่านะครับดีกว่าให้คุณปู่ยืน อยู่กลางทุ่งนานะครับตาแดดตาลมตาฝนมาเป็นเวลาหลายสิบสิบปีเป็นร้อยร้อยปีนะครับ ไล่คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวคอมเมนต์มาว่าเสียดายเออต้นไม้เก่าแก่เออไปทำลายอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่นะครับผมแต่เป็นการขอบคุณที่ เอฟ ซี คอมเมนต์เป็นห่วงนะครับ อันนี้ไม่ได้ทำลายนะครับผม พาคุณปู่ไปดูแลไม่ได้เจ้าของไม่แล้วก็ พูดง่ายๆว่ามีคนรับใช้เรียบร้อยครับผมมีคนรดน้ำต้นไม้ให้ มีคนดูแลตกแต่ง เข้าใจนะครับ เอฟ ซี ต้องคนที่เห็นคุณค่าแล้วก็มีมีเงินจริงๆครับผม เอาแล้วครับเริ่มแล้ว สวัสดีครับผม <laughs> อืม รถเทรลเลอร์ก็เตรียมตัวแล้วนะครับผมเตรียมตัวจอด ดูสภาพตีแล้วครับผม อ่าทำเลจอดที่เหมาะสมแล้วครับ คือทำเลจอดที่เหมาะสมที่ยกคุณปู่ได้ง่ายนะครับขึ้นรถโดยไม่จำบาดเจ็บมาก เอาครับผมกรรมวิธี ลุงเดียก็อยากเห็นเหมือนกันครับผม แต่ถ้าถามว่า <laughs> เคยเห็นที่เขายกของอะไรแบบนี้มากมายกับพวกไฮดรอลิกพวกเครนพวกนี้ก็เคยเห็นมาเยอะแล้วครับ แต่อยากดูว่าต้นไม้นี่เขา มันจะยุ่งยากสักประมาณไหน ง่ายยากประมาณไหน อืม
เอาของเจ้านะของเจ้าไปทางไหน
โอเคครับมัดเรียบร้อยแล้วนะครับด้านบน อืม อันนี้ด้านหลังนะครับเตรียมตัวทำตาจะยกแล้วครับ เอาครับเส้นหลังจ่ายเครนดึงนะครับเส้นบน จ่ายเออเส้นบนจ่ายเครนเส้นหลังจ่ายเทรลเลอร์เอาละครับขยุ่มแล้ว เอาครับผม อืม อันนี้ก็เดี๋ยว โอ้ต้องเป็นคนชำนาญพิเศษจริงๆครับมีเทคนิคนะครับคนเคยทำจริงๆครับ โอ้ครับผม อืม นี่โคนนะครับโคนขึ้นแล้วนะครับ อืมนี่คือจำ ชำนาญจริงๆครับผมต้องเป็นคนรู้ชำนาญแล้วก็รู้ต้นไม้ด้วยครับผม รากลักษณะแบบไหนอะไรแบบไหนนะครับผม อืม โคนขึ้นโคนขึ้นแล้วนะครับทีนี้ก็ย้อน นะครับก็ย้อนไส้นะครับใช้ เครนนะครับย้อนไส้ลงเรื่อยๆนะครับผม อ่าเพื่อให้คุณปู่นอนแบบเบาๆแบบไม่จำนะครับผม โอ้ โอ้เทคนิคเทคนิคครับผมสุดยอด อืม อืมนี่ซูม โอ้ครับผม ทีนี้ที่เหลือก็ตัดรากแทงรากออกแล้วก็แต่งกิ่ง ที่มันเกกานะครับแล้วก็ยกขึ้นรถ โอเคครับผมเข้าใจครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแต่อย่ากดข้ามโฆษณานะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงให้ด้วยนะครับ แล้วก็ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง นะครับผม สวัสดีครับผม